สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมารีวิวเครื่องสำอางจากแอปส้มกันค่ะ ขอบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าเสียค่าเสียหายไปทั้งหมดแค่ราคา 101 บาท รวมค่าส่งเป็น 130 บาท แต่ได้เครื่องสำอางมาแบบ หลายชิ้นมากทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของแบรนด์ Pink Flash ก็แปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะทุกคน อันนี้คือแบบ no sponsor นะคะ ซื้อเองเพราะแบบสงสัยว่าเอ้ยทำไมเครื่องสำอางมันถูกจัง แล้วก็หลายอย่างด้วยทุกคนนี่ก็คือเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแกะจากซองนี้นะคะ ก็รอสินค้านานนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่าแบบดูสิ มันเยอะมากทุกคนเรามาดูกันดีกว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น foundation นะคะทุกคน นี่ foundation ก็ขนาดแบบ ขนาดดีเลยนะคะ ทุกคนไม่เล็กเลยอะทุกคนมัน101 บาทเองอะทุกคนนี่อันนี้มายสั่งเป็นเบอร์3นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้มหรือว่าจะแบบอ่อนกว่าผิวตัวเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น blush นะคะ ทุกคนเป็นที่ปัดแก้มนะคะนี่ ก็สีแบบน่ารักอยู่นะเด้อ อยู่นะเด้อคืออะไรอยู่เด้ออะไรเอง อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็น ที่เขียนคิ้วนะคะ ทุกคนนี่ ที่เขียนคิ้วก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆนะคะ ทุกคนดูสีจากตรงนี้นะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็มีอีกยังไม่หมด อันนี้จะเป็น ลิปนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นสีนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเดาว่าเป็นมาสคาร่าแน่นอน นี่อ่ะใช่เป็นมาสคาร่า Oil Proof Curve Mascara Volume นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่านะคะ ทุกคน ต่อมายังไม่หมดนะคะ นี่จะเป็นพับของเขาแต่ว่าสภาพน้องแบบน่าจะผ่านมรสุมมาเยอะนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพับของเขา นี่เห็นไหม โอเคอยู่นะคะ ทุกคนแบบ ไม่ได้แข็งมาก เดี๋ยวลองเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาใช้งานน้องกันนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่สีชมพูคือฉันอะ ชอบสีชมพูมากทุกคน แล้วก็แบบแพคเกจจิ้งเขาแบบ สีสวยถูกใจฉันมาก แล้วก็นี่น่าจะเป็นของแถมนะคะ ทุกคนจะเป็น ยางรัดผมนะคะ มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนก็ คัน คันหน้าผาก เดี๋ยวมาจะทาลิปมันก่อนนะคะ ลิปมันก็ใช้ของเภสัชที่หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพราะเป็นคนปากแห้งทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ฝนตกเพิ่งแรงด้วยแบบ ต้องมีลิปมันตลอดเวลา ก็ไปลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสกินแคร์ก็ใช้เป็นของที่แบบทุกคนใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วเราก็จะมาลองนี่กันนะคะ ทุกคนอย่างแรกก็คือรองพื้นนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ เพราะว่า มายนะคะ เป็นคนที่แบบผิวสีสองสีนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะขาวหรือว่าจะอะไรก่อน อันนี้จะใช้พัฟฟองน้ำของเขาเลยนะคะ ลุ้น แต่โดยรวมก็กลืนผิวมาอยู่นะ คนในกล้องอ่ะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าเนี่ยระหว่างข้างที่ไม่ได้ทากับข้างที่ทานะคะ อันนี้จะดูแบบ ผิวแบบมันจะไบรท์ขึ้นมานะคะ ทุกคนแต่ก็ถือว่า ซื้อถูกเบอร์นะคะ ไม่ได้ซื้อผิดเบอร์ เพราะว่าแบบมันทำให้แบบผิวมันไบรท์ขึ้นแต่ว่าไม่ได้วอกนะคะ ทุกคนเราก็จะมาลงทั่วหน้ากันเลยเพราะว่า ทดสอบแล้วว่าโอเคสีนี้ใช้ได้ ก็เบอร์ที่ไมค์ใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ ทุกคนถ้าใครที่แบบผิวประมาณไมค์ก็สามารถเอาไปเป็นแบบ ซื้อแบบประมาณแบบประมาณสีนี้ได้นะ แล้วก็ในตัวรองพื้นนะคะ เขาบอกว่า เป็นสี warm beige นะคะ ทุกคนขนาดนะคะ ขนาดของรองพื้นนะคะ 25 กรัมนะคะ 20 มิลลิลิตรนะคะ ทุกคน นี่รองพื้นก็ถือว่าแบบทำได้ดีอยู่นะ ขอใช้มือนะคะ ทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าถนัดกว่า จากใช้มือนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่า รองพื้นเขาเกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็แบบ งานผิวอะทุกคนมันให้งานผิวอะแบบมันไม่ได้เป็นรองพื้นที่แบบ หนานะคะ ทุกคนเป็นรองพื้นที่แบบ เบาสบายนะคะ แต่ในเรื่องปกปิดก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ให้งานผิวนะคะนี่ หรือค่อนข้างหนาวอะ <coughs> ไม่แน่ใจว่าสำหรับคนอื่นอาจจะหนาหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับไม้ยังถือว่าแบบ จากที่เคยใช้มาอีกหลายหลายแบรนด์นะคะ ทุกคนก็ตัวนี้ก็ถือว่าแบบเป็นรองพื้นที่ไม่ได้หนา ไม่ได้หนักหน้านะคะ ทุกคนแล้วก็ให้งานผิวที่แบบ glow glow แบบนี้นะคะ ทุกคนก็โอเคอยู่นะ ในราคาทั้งหมดอะทุกคนราคา101 บาทอะ ซื้อแบบไม่เสียหายนะถ้าซื้อมา แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดเพิ่มเติมก็คือคอนซีลเลอร์นะคะ ทุกคนเนื่องจากมีขอบตาดำเนาะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์ที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะมาใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนของเขาเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ตัวนี้นะคะ ไม้ก็จะเริ่มจากโครงก่อนนะคะ ทุกคนวาดตรง แบบไม่ได้หัวตามานะคะ ตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นเลย เขาเรียกไง แต่ว่ายังไม่ได้กันคิ้วนะคะ คิ้วอาจจะรกนิดนึง ก็เขียนตามโครงคิ้วนะคะ ทุกคนโครงคิ้วของเรา ข้างนี้ก็เช่นกัน เขียนคิ้วไม่เท่ากันหรอกทุกคนแต่ว่าให้มันแบบ ดูแล้วไม่น่าเกลียดที่สุด แค่นั้นเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ร่างโครงคิ้วของเรามาได้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเริ่มจากการ ถม ถมตรงหางนะคะทุกคน แล้วก็เกลี่ยๆค่ะทุกคนก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็โอเคอยู่นะคะ ก็สีก็แบบก็กลืนกับผมอยู่นะเพราะว่าผมไม้ข้างบนมันดำแล้วทุกคนนี่ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่ต่อมามาถึงทาตานะคะทุกคนไม้ก็จะใช้นี้เลยนะคะ เป็นของเขาเลยนะคะทุกคนจะสวอชสีให้ดู สีก็แบบ เม็ดสีไม่ได้เข้มมาก ก็โอเคนะคะทุกคนทาตาแบบสาวหวานอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตใช้มือในการที่แบบ ลงสีเลยนะคะ ทุกคนพอลงตาก็คือชัดอยู่เด้อ แต่เนี่ยไม่ชัดเท่าไหร่ก็คือเมื่อกี้วนหลายรอบอยู่นะ ก็โอเคทุกคนในราคา101 บาทอะ ซื้อมาแบบอยากหัดแต่งหน้าโน่นนี่นั่นก็ซื้อมาสัก เซตหนึ่งก็โอเคแล้วก็ลองหัดแต่งแต่งอะไรเงี้ยทุกคนก็ได้นะ หรือว่าซื้อแบบมาแต่งหน้าเล่นอะไรเงี้ยทุกคนขออภัยเรื่องแบบเสียงรบกวนจากน้ำ การเปิดน้ำทุกคนแล้วท่อมันดังแบบระบบมันดังอะ ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคน เพราะว่านี่ ก็ แก้อะไรไม่ได้เลยนอกจากย้ายบ้าน
แล้วเรานะคะก็จะมาใช้ที่เขียนคิ้วนะคะ ในการทาเปลือกตาเป็นคล้ายๆแบบอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ได้ลงหนานะคะ ทุกคนก็คือลงแค่นิดเดียวนะคะ ให้ชิดขอบตาที่สุด
ทุกคนก็แบบเป็นสาวสีชมพู
แล้วก็ยังจะวนเวียนอยู่ที่ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนเอามาใช้ประโยชน์ให้เยอะที่สุดก็คือนี่นะคะ เรานะคะจะมาไล่ดั้งกันนะคะ ทุกคนก็วาดตามแบบโครงจมูกของเราอ่ะทุกคนแต่ว่าตรงข้างบนตรงหัวตรงสันจมูกก็คือจะไม่ได้เขียนมายาวทั้งแท่งนะจะเขียนประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงปีกจมูกนะคะ ทุกคนแล้วก็ให้เป็นหยดน้ำนิดนึงก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เราค่อยเกี่ยวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการติดตา2ชั้นเพื่อที่จะทำให้ขนตาของเรานะคะ ทุกคนดูเด่นขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสีดำๆข้างขวาหรือข้างซ้ายนั่นเองนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่อะไรก็คืออายไลเนอร์เลอะนะคะ ทุกคนเมื่อกี้แอบไปเขียนอายไลเนอร์มานะคะ ทุกคนมันก็เลอะนิดนึงแล้วก็เราก็ติดตา2ชั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแก้ปัญหาทีละนิดนะคะ ตอนนี้ก็ติดตา2ชั้นไปก่อนจ้ามันก็จะดูตาแบบตาหวานขึ้นมาประมาณหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะทุกคนถ้าแบบเสร็จ finish look อะไรเงี้ยมันก็ดูตาหวานขึ้นแล้วก็ติดให้2ข้างเลยนะคะ ทุกคนการติดตา2ชั้นก็เลือกให้เข้ากับขนาดตาของเรานะคะ ทุกคนกว่าฉันจะเลือกว่าแบบมันเข้ากับตาฉันเมื่อไหร่เนี่ยก็ลองไปหลายตัวหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือเข้าที่สุดในตอนนี้แล้ว ต่อมาถึงปัดแก้มแล้วนะคะ ทุกคนก็จะใช้แปรงที่ทุกคนมีเนี่ยแปรงอะไรก็ได้เอามาปัดแก้มนะคะ จะปัดบริเวณนี้เลยนะคะ จะไม่ได้ทาทั้งพวงแก้มนะ เพราะว่าพวงแก้มเนี่ยมันจะดูแบ๊วไป แต่เรายังอยากเป็นสาวหวานที่แบบ แก้มชัดอะไรเงี้ยทุกคนหน้าชัดมันจะดูหน้าพุ่งกว่าเหมาะกับการที่แบบใครชอบแต่งหน้าสายฝอก็ลองปัดแก้มวิธีนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบแบ๊วๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบมาเติมตรงจมูกหน่อยหน้าแก้มหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราก็จะแบบเป็นความแบบหวานซ่อนเปรี้ยว ต่อมาก็จะนี่จ้ะทุกคนเป็นมาสคาร่านะคะ ทุกคนเรานะคะ ก็จะไม่ได้เอามาปัดตาเพราะว่าเราต่อขนตามาเนาะเราก็จะเอามาปัดคิ้วแทน เพราะว่าเนี่ยชอบการแต่งหน้าแบบคิ้วอุยอุยคิ้วฟูฟูนะคะ แต่ว่าเป็นอุยที่แบบไม่ได้อุยมากแค่แบบให้มันจัดทรงขึ้นอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ การใช้มาสคาร่าแบบที่ปัดขนตามาปัดคิ้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แถมแบบประหยัดไปอีกในตัวนะคะ ก็สามารถ adapt ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ปัดไปเลยปัดแบบตรงหัวคิ้วอ่ะจะเอาให้มันแบบฟูๆตั้งขึ้นแต่ไม่ได้ตั้งขึ้นเยอะนะแล้วก็แบบไอ้ช่วงปลายๆตรงกลางถึงปลายเราก็ปัดไปตามรูปคิ้วของเรานะคะ แต่ว่าตรงหัวเนี่ยให้มันอุยๆฟูๆนิดนึงแต่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเราก็จะมาจบด้วยที่ลิปนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นลิปสีชมพู ซึ่งลุ้นมากว่ามันจะรอดไหมเพราะว่าฉันนะคะทาลิปสีชมพูไม่ค่อยรอดเลย ก็เลยขอสวอตก่อนนะคะทุกคนคือตอนนั้นอะเสียวเวอร์ว่าแบบอุ๊ยมันจะรอดไหมมันจะชมพูจ๋าไปไหมหน้าฉันจะแบบจืดไหมหน้าฉันจะสบไหมหน้าฉันจะป่วยหรือไม่นะคะ ก็คือลุ้นอย่างสุดก็นี่นะคะ เราก็เริ่มทาเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะทาแบบให้มันดูยิ้มยิ้มนิดนึงก็จะทาเพราะมายเป็นคนที่ปากคว่ำนะคะ ทุกคนคือแบบเวลาแบบไม่ได้ยิ้มเนี่ยเหมือนโกรธใครมาร้อยชาติอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ปากฉันคว่ำค่ะทุกคนค่ะสปอนเซอร์ฉีดปากเข้าได้นะคะ เราก็จะทาไปเลยนะคะ สรุปค่ะ มันเป็นสีที่ทำให้มันดูหวานนะ มันไม่ได้ดูแบบ มันไม่ได้ดูป่วยศพ มันไม่ได้ดูอะไรเลยทุกคนแล้วในราคาแบบ ทุกคนดูเครื่องสำอางว่ามันแบบได้หลายชิ้นนะ แล้วมันแค่100กว่าบาทรวมส่งแล้วอะแก แค่แบบข้อเสียของมันก็คือการรอนานไปหน่อยแค่นั้นเอง ก็คือแบบขอคนที่รอได้อะไรเงี้ย ฉันก็ทาไปเรื่อยๆนะ ตอนทาไปก็ลุ้นไปว่าแบบ มันจะจบตรงไหนนะคะ หลังจากลองใช้แล้วนะคะ ครั้งแรกบอกเลยว่าประทับใจแล้วก็จะสั่งอีกแน่นอนถ้าหมดนะคะเหมาะสำหรับมือใหม่เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากแต่งหน้าสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบมัน100กว่าบาทคือมันคุ้มมากเลยมันก็ได้หลายชิ้นมากเราไปดู finish look กันเลยค่ะ